สวัสดีค่ะพบกับรายการเมาส์ข่าวดังอีกเช่นเคยค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนมีเรื่องราวคนในวงการบันเทิงมาอัปเดตกันค่ะอ่ะมาเริ่มกันที่เรื่องราวของสาวคนนี้กันเลยดีกว่าที่กำลังโด่งดังในช่วงนี้กันเลยค่ะโฟกัส
สวัสดีค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะนั่นก็คือสาวลิลลี่เหงียนนั่นเองค่ะที่เรียกได้ว่าเป็นกระแสมาอย่างยาวนานหลายวันกันเลยทีเดียวค่ะล่าสุดเนี่ยทางด้านสาวลิลลี่เหงียนเนี่ยก็ได้ไปมีการไปออกรายการแฉนั่นเองได้มีการพูดเอาไว้ว่า
อ่า ใช่ค่ะ อืม ค่ะ
แฟนคนที่3หรือสามีคนที่3ของเธอเนี่ยเป็นประมุขของประเทศเลยก็ว่าได้แล้วก็เป็นนักการเมืองอีกด้วยจนกระทั่งล่าสุดเนี่ยหลายคนก็ตกใจแล้วก็โยงไปที่คุณทักษิณชินวัตรนั่นเองค่ะหลายคนก็โยงไปถึงคุณทักษิณจนกระทั่งล่าสุดทางด้านคุณมดดำ
อืม ค่ะ
คชาภาก็ได้ออกมายืนยันด้วยตัวเองเลยว่า
อืม
1,000,000%ทางด้านคุณทักษิณชินวัตรเนี่ยไม่ได้เป็นสามีคนที่3ของสาวลิลลี่
อ่า
1,000,000%จนกระทั่งล่าสุดเจ้าตัวเนี่ยก็ได้ออกมาเปิดใจอีกครั้งหนึ่งพร้อมกับยกมือไหว้ขอโทษคุณทักษิณและก็ครอบครัวอีกด้วยเรื่องราวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปฟังจากปากเจ้าตัวกันเลยก่อนค่ะ
ค่ะ
ก่อนอื่นลี่ต้องขอโทษมากๆเลยนะคะลี่ขอชี้แจงตรงนี้เลยนะคะว่าลี่เข้าใจผิดนะคะแต่ความเข้าใจของลี่คำว่าประมุขของประเทศไทยคือลี่ขอชี้แจงว่าอดีตแฟนของลี่อะค่ะคนที่3ท่านเป็นนักการเมืองนะคะลี่สามารถพูดได้อย่างเปิดอกเลยว่าลี่คบกับท่านเนี่ยท่านไม่เคยมีภรรยานะคะท่านเป็นอดีตประธานสภาเป็นอดีตประธานสภาแล้วตอนที่ลี่อยู่กับท่านลี่เคยได้ยินว่าตำแหน่งประธานสภาก็เป็นเหมือนตำแหน่งประมุขของประเทศไทยแล้วลี่ก็อาจจะไม่ค่อยเข้าใจความหมายมากลี่ต้องขอโทษจริงๆและ ส่วนที่ลี่โดนกล่าวหาโดนนายเอิร์กกล่าวหาว่าลี่เป็นเมียน้อยณวันนี้ลี่ขอชี้แจงอีกครั้งหนึ่งอย่างชัดเจนกล้าพูดด้วยจิตวิญญาณอันบริสุทธิ์ของลี่นะคะลี่ก็ได้ขออนุญาต ป๊าป๊าแล้วขออนุญาตแฟนเก่าของลี่แล้วและท่านก็อนุญาตจริงๆก็พูดชื่อได้เลยแต่ว่าด้วยความที่ลี่เคารพป๊าป๊าและยังเคารพ ครอบครัวป๊าอยู่ท่านก็ยังมีความเมตตาให้กับลี่อยู่เนื่องจากว่าเราเนี่ยเลิกกันมานานแล้ว10 กว่าปีแล้วนะคะ ลี่ไม่อยากให้ท่านต้องมาลำบากใจในเรื่องนี้แต่ลี่ก็เชื่อว่าพี่ๆทุกๆคนและหลายๆคนก็คงรู้ว่าท่านคือใครเนาะท่านคือใครแต่ลี่จะไม่ขอเอ่ยชื่อลี่ขอย้ำชัดเจนตรงนี้นะคะว่า ก่อนที่ท่านจะมาเจอลี่และลี่เจอท่านลี่เลิกกับแฟนและมาเจอท่านแล้วท่านก็ได้เลิกกับอดีตภรรยาแล้วและเราไม่มีใคร เราคบกันด้วยใจที่บริสุทธิ์ไม่มีผิดศีลธรรมใดๆทั้งสิ้นเราคบกันอย่างเปิดเผยอย่างภาคภูมิใจและอยู่ด้วยกันหลายปีและหนูเข้าบ้านป๊าป๊าเข้าบ้านหนูนะคะแล้วที่สำคัญคือหนูไม่เคยเป็นเมียน้อยของใครเพราะลี่เคยพูดแล้วว่าลี่มีปมตอนเด็กคือพ่อกับแม่เนี่ย แยกทางกันคุณพ่อเอาคนใช้มาทำภริยาแล้วมีแม่เลี้ยงคือใจร้ายมากแล้วแม่เลี้ยงก็ทำให้แม่ของลี่เนี่ยเสียใจมากแล้วลี่ก็ไม่อยากเป็นแบบนั้นนะคะทุกคนมันคือปมของลี่และนี่คือกฎเหล็กของลี่ลี่ไม่เคยเป็นเมียน้อยใครครับผม
หนูเคลียร์ให้มันชัดเจนหน่อยค่ะ
โอ้ลี่กราบขอประทานอภัยจริงๆลี่ไม่มีเจตนาจริงๆลี่ไม่รู้จักท่านทักษิณโดยส่วนตัวแต่ลี่เคยเห็นข่าว ท่านแต่ไม่เคยเจอท่านแล้วก็ไม่รู้จักท่านโดยส่วนตัวลี่ต้องขอประทานอภัยครอบครัวของท่านทักษิณนะคะถ้าลี่ทำให้เดือดร้อนลี่ขอโทษจริงๆลี่เข้าใจความหมายผิดเพราะว่า อะไรประธาน
คือคำว่าประมุขประเทศที่เขาใช้เนี่ยคือเราต้องเข้าใจว่าเวลาคน เวียดนามก็ดีคนลาวก็ดีเนี่ยเขาจะมองผู้ที่เป็นผู้บริหารระดับสูงสุดของประเทศเนี่ยเขาจะใช้คำว่าประมุขแล้วทีนี้ก็คือคุณลี่เคยได้ยินคำว่าประมุขเนี่ยคือประมุขฝ่ายนิติบัญญัติแต่คำว่าฝ่ายนิติบัญญัติเนี่ยมันอาจจะยาวไปก็เลยยากไปก็เลยจำมาได้ว่าเป็นประมุขที่มีหน้าที่ในการบริหารซึ่งมันจะมีฝ่ายสามฝ่ายคือฝ่ายบริหารฝ่ายตุลาการและฝ่ายนิติบัญญัติซึ่งที่คุณลี่หมายถึงคือฝ่ายนิติบัญญัติเท่านั้นนะครับก็ไม่ได้เกี่ยวกับคุณทักษิณแล้วก็กรณีคุณทักษิณเองก็ท่านก็ไปอยู่ต่างประเทศอยู่หลายปีในช่วงไทม์ไลน์ดังกล่าวเนี่ยก็ไม่มีความสัมพันธ์ที่จะมีโอกาสได้มาเจอกันเพราะฉะนั้นขอโอกาสให้น้องเขาได้อธิบายหรือชี้แจงแล้วก็ขออภัยไปยังครอบครัวของท่านผู้ที่ถูกพาดพิงด้วยครับ
ใช่ ค่ะหนูขอโทษค่ะขอโทษจริงๆค่ะ
อ่ะงานนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเจ้าตัวเนี่ยก็ออกมายกมือไหว้ขอโทษทางด้านคุณทักษิณชินวัตรแล้วก็ครอบครัวด้วยทางด้าน
ค่ะ อืม
สาวลิลลี่เนี่ยก็บอกว่าคำว่าประมุขของสาวลิลลี่เนี่ยก็หมายถึงว่าอดีตสามีคนที่3เนี่ยก็คือเป็นประธานสภานั่นเอืง
อ ม ซึ่งก็ต้องบอกว่า ลิลลี่เขาอาจจะใช้คำผิด
ใช้คำผิดนั่นเอง
ใช้คำผิดทำให้หลายคนที่ได้
เข้าใจผิดด้วย
ใช่ที่หลายคนที่ได้ดูรายการก็อาจจะเข้าใจผิดไปด้วยว่าเอ๊ะสิ่งที่ลิลลี่พูดเนี่ยหมายถึงอะไรกันแน่จนเจ้าตัวต้องออกมาเคลียร์แบบนี้เลยว่าไม่ใช่คุณทักษิณอย่างที่หลายคนเข้าใจอย่างแน่นอนแล้วก็พร้อมยกมือไหว้ขอโทษไปถึงคุณทักษิณด้วยนั่นเองค่ะ
อืม ใช่ ถูกต้อง
และปิดท้ายด้วยเรื่องราวสุดแซ่บในเรื่องนี้ค่ะสำหรับข่าวที่มีการออกมาว่ามีชาวเน็ตเนี่ยเขาได้ไปตั้งข้อความถามใน X หรือว่า Twitter นั่นเองว่ามีดาราสาวท่านหนึ่งเนี่ยไม่ยอมเปิดตัวแฟนเพราะว่าแอบคบกับสามีชาวบ้านอยู่อยากให้นักข่าวสายบันเทิงรีบทำงานโดยด่วนงานนี้ค่ะต้องเรียกได้ว่าทั้งชาวเน็ตทั้งนักข่าวสายบันเทิงก็รีบตามหาข่าวโดยด่วนว่าเอ๊ะสิ่งที่ชาวเน็ตคนนี้มาโพสต์เนี่ยหมายถึงใครกันแน่เพราะว่าก็มีหลายคนเข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับดูเหมือนเรื่องราวดังกล่าวจะมีมูลนั่นเองค่ะจนทีนี้เนี่ยก็มีสำนักข่าวหลายสำนักเลยทั้งออนไลน์ออฟไลน์ทั้งทีวีทั้งอะไรแล้วแต่นำข่าวดังกล่าวเนี่ยไปเล่น
อืม อ้าว อืม อืม
ทีนี้ก็มีชาวเน็ตค่ะเข้าไปคอมเมนต์ที่สำนักข่าวนึงว่าเนี่ยได้มีการนำข่าวนี้มาลงแล้วก็มีหลายคนโยงไปหานางเอกดังก็คือสาวแมทภีรนีย์กันเยอะมากๆอยากให้ช่วยออกมาเคลียร์หน่อยว่าจริงหรือเปล่าสำหรับข่าวที่ลงไปนั่นเองค่ะทีนี้เนี่ยทางด้านแฟนหนุ่มของสาวแมทภีรนีย์หรือว่าว่าที่เจ้าบ่าวของสาวแมทเนี่ยก็ได้มีการเข้ามาคอมเมนต์ทันทีกับชาวเน็ตรายดังกล่าวค่ะ
อืม ใช่ ทางด้านว่าที่สามีว่ายังไงคะ
ทางด้านที่สามีของคุณแมทนะคะนั่นก็คือคุณเฟมภีมเดชนั่นเองได้มีการมาตอบกับคอมเมนต์ดังกล่าวค่ะบอกว่ากำลังจะมีเมียครับ
อืม อืม
ก็หมายถึงว่าเจ้าตัวเนี่ยไม่เคยมีเมียมาก่อนไม่ใช่คนในข่าวดังกล่าวแน่นอนซึ่งมีว่าจะมีเมียเร็วๆนี้ซึ่งกำลังจะแต่งงานกับสาวแมทเร็วๆนี้นั่นเองค่ะ
ใช่ ถูกต้องคนโยงก็แบบนะ
ก็เบรกได้
อืม
ทันทีคืออย่าโยงมาหาแมทเด็ดขาดเพราะว่าข่าวที่โยงมาหาแมทว่าที่สามีได้มีการออกมายืนยันแล้วว่าไม่ใช่แมทอย่างแน่นอน
ใช่
ไปหาป้ายอื่นได้เลยค่ะ
ถูกต้อง
ก็ยังไงก็แล้วแต่ค่ะสำหรับข่าวดังกล่าวยังไม่ได้มีการออกมาสรุปว่าหมายถึงดาราสาวคนไหนกันแน่ที่มีข่าวดังกล่าวออกมานั่นเองเอาเป็นว่าถ้ามีเรื่องราวออกมาอัปเดตต้องติดตามที่เพจมาดามเม้าท์เลย
ใช่ค่ะ
ขอฝากรายการเมาส์ข่าวดังด้วยนะคะมีทุกวันจันทร์พุธศุกร์เวลา 5 โมงเย็นทางแฟนเพจ Facebook มาดามเม้าท์ค่ะ
และช่องทาง YouTube Madame Channel ทุกแพลตฟอร์มค่ะ
สำหรับวันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ